สวัสดีค่ะป้าจันได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมานะคะป้าจันโชคดีมีโชคมีลาภนะคะ ป้าจันได้ตัวเลขจากไหนคะงวดที่ผ่านมา
จอมปลวก
อ๋อเห็นที่จอมปลวกเหรอคะ
เป็นจอมปลวก
957 967เนาะ ใช่ไหมป้าจัน
957เห็น
เห็น957แล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงอย่างนี้เหรอคะ ป้าจันได้ สองตัวบ่
สองตัว
อ๋อได้สองตัวได้67เนาะงวดที่ผ่านมา
ได้67
อ๋อ งวดนี้เห็นหรือยังคะป้าจัน
เห็นแล้วแต่ไม่พูด
หนอทำไมถึงไม่พูด
<laughs> กลัวเขาว่าด่าอีก
โอ้ไม่มีใครด่าหรอกค่ะ
ซื้อตาม ไม่ถูกเขาด่า
โอ้ไม่มีใครด่าหรอกป้าจัน
กลัว พูดจริงๆเลย
ก็ถ้าเกิดว่า เรารู้ขนาดนั้นเรามีบ้านเราก็ขายบ้านมีรถก็ขายรถแหละป้าจันถ้าเกิ
ไม่ต้องอาศัยเขาอยู่อย่างนี้หรอกเนาะ จริงๆ
ดว่าเรารู้ขนาดนั้นขายบ้านซื้อเลยป้าจันอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเรารู้แค่ไหนเราก็ เนาะก็ถือว่าป้าจันเป็นผู้ที่ แม่นพอสมควรนะคะท่านผู้ชมแกถูกเกือบทุกงวดเลยนะคะ
เมื่อวานเห็นแสงไฟขึ้นจากจอมปลวกนะแต่ไม่พูดกับคริสอง
โอ้
ไม่พูด เห็นแสงไฟขึ้น ข้างบน
อ๋อ
จอมปลวก
ป้าจันได้เลขจากจอมปลวกกี่งวดแล้วคะป้าจันรู้สึกว่าถูกบ่อยนะคะกับจอมปลวก
สองครั้งแล้ว
สองงวดเนาะงวดก่อนนู้น
สองงวด
อะไรนะ756เนาะป้าจันหนูก็ถ่ายคลิปไปเนาะได้756มันออกอะไรนะตอนนั้น67
67
ออกโต๊ด
ออกตูด
ออกโต๊ดเนาะ
ถูกตูด
ถูกโต๊ดงวดนั้น
ตูด
แล้วก็งวดที่ผ่านมาเนาะป้าจันก็เห็นอะไรนะ957
957
เห็น957แล้วก็ เหมือนกับ67ด้วยเนาะแต่ว่าไม่ได้3ตัวได้แค่67กับไอซื้อ
67เห็นวันที่16
อ๋อ
เห็นจริงๆเลย67
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะได้นิดหน่อยเนาะ
อะไรซื้อเยอะนิดหน่อย
จ้า เดี๋ยวเราไปขอตัวเลขนะคะกับป้าจันนะคะท่านผู้ชม ป้าจัน ยอมรับเลยนะคะท่านผู้ชมว่าป้าจันแก มองเห็นตัวเลขกับจอมปลวกได้ชัดนะคะ แอดมินมองยังไงก็มองไม่เห็นนะคะแต่ป้าจันแกมองปุ๊บปุ๊บมองเห็นเร็วมากเลย เห็นตรงไหนคะป้าจัน งวดก่อนป้าจันเห็นตรงนี้เนาะ756ใช่ไหมนี่ งวดก่อนเห็น756มันออกอะไรนะ567เนาะ
567
งวดที่ผ่านมาป้าจันเห็น
อันนี้ก็747ตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ อ๋องวดก่อนนู่นเห็นตรงนี้756เนาะ แล้วก็งวดต่อมาก็เห็นตรงนี้เนาะป้าจัน
เมื่อวานเห็นตรงนั้นแหละ
ไม่ตอนงวดที่ออก9อะไรนะ
957 57
9 9
957
967ไม่ใช่โอที่โอป้าจันเห็น957เนาะ เห็น957ตรงนี้เนาะจุดเดิมเนาะแต่ว่าวันนี้เห็นตรงนี้เหรอครับป้าจัน เห็นตรงไหนเมื่อกี้
โทรศัพท์ลูกตาบ่ โทรศัพท์ลูกตา
ไหนเห็นตรงไหนครับป้าจัน เมื่อกี้
น่ะเต้ปัดจิตห้อย
ตัวนี้บอก เห็นชี้แถวนี้เมื่อกี้
7 747ตรงนี้นี่แถวนี้แหละ
ตรงนี้เหรอคะ
74 74 747
747เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ลองส่องกันดูนะคะสำหรับตัวเลขหวยจอมปลวกนะคะงวดนี้นะคะป้าจันก็ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม747นะคะ
นู้นเห็นอะไร747
ตรงนี้เหรอคะป้าจัน นี่บอก747ตรงนี้เหรอคะ
เปอร์เซ็นต์ถูกเลย ทำไมมัวเช้าทำไมมันเห็นชัดเลยอ่ะ
เมื่อเช้าเห็นชัดมากเลยใช่ไหมคะ
ชัด747ทำไมไม่เห็น ประวันเจ็ดไหนเห็นไหมซื้อแล้วเมื่อกี้น่ะ เห็น747
ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขหวยจอมปลวกนะคะก็ขอย้ำนะคะว่าเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมไม่มีใครทราบได้นะคะว่าตัวเลขที่เห็นนะคะเป็นตัวเลขที่ออกหรือไม่ออกนะคะเราก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแต่แอดมินก็ confirm นะคะว่าตัวเลขของป้าจันเป็นตัวเลขที่
โอ้
ถูกนะคะแล้วก็ใกล้เคียงมากนะคะตั้งแต่แอดมินถ่ายคลิปมา
ตรงนี้นี่ 747ตรงแถวนี้
747ตรงนี้เหรอคะ
747
อ๋อ
7เอง
ในตรงไหนคะ
ตรงนี้ไหนนี่จะเลข7นี่เลข4เลข7นี่747
มองเห็นเป็น747เนาะป้าจันจ้ะ
เดี๋ยวนี้747
ป้าจันก็มีโชคมีลาภจากจอมปลวกนะคะมา2 งวดติดเลยเนาะป้าจันสำหรับเลขจอมปลวก
ครับ
จ้ะ ก็ งวดแรกก็756นะคะที่แอดมินถ่ายคลิปไปนะคะ ก็ออก567แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะก็ป้าจันมองเห็น957นะคะแล้วก็ป้าจันก็ซื้อ67ด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ได้นิดหน่อยนะคะสำหรับตัวเลขจอมปลวกงวดที่ผ่านมาแล้วก็งวดนี้นะคะป้าจันได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม747นะคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม
747เองคนเคยทำเนาะ
ตาดีมากเลยป้าจันหนูมองยังไงก็มองไม่เห็น ไม่มีความสามารถมองเห็นเลยกับเลขจอมปลวกเนี่ย เนี่ยนะคะก็ขึ้นใหม่แล้วนะคะสำหรับจอมปลวกนะคะ เหมือนเลข8ค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ เหมือนเลข8เลย ก็ลองส่องดูเองด้วยนะคะท่านผู้ชมเผื่อจะเจอตัวเลขที่นำโชคนะคะท่านผู้ชม ก็ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่มีใครรู้ได้นะคะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขจะถูกไม่ถูกจะเข้าไม่เข้านะคะถ้าเกิดว่า เรารู้ขนาดนั้นนะคะเราก็คงจะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถซื้อเลยนะคะท่านผู้ชม ลองส่องดูจุดอื่นด้วยนะคะ ก็ขอย้ำนะคะท่านผู้ชมว่าโชคดวงของคนเราไม่เท่ากันนะคะ บางท่านก็ มองเห็นตัวเลขที่ถูกนะคะ บางท่านก็อาจจะมองเห็นตัวเลขที่ไม่ถูกนะคะ
เออก็เห็นคนละที่แน่ ที่เนี่ยไอ้บอกเตยพร้อมไม่เห็นหรอ
ลองติ้งให้หนู
บอกยี่ไปคุยหนอลูกตากับบ้านมุยเนี่ยเลขตัวเดียวกันเห็นไหม
มาปุ๊บโอ้
แต่เนี่ยคุยเดิมตรอกเป็นตัว
ขายรถซื้อเบอร์ได้เลยครับงวดนี้ถ้าไม่ถูกไม่ทิ้ง
เราเองมากินไปบ้านเราทุกคนก็บ้านเรา
ลำมีทันทีมามีทันทีกัน รถอยากจริงมันตรองไปไปอย่าง
เพื่อน
ไอ้รักรักนู่นบ้านพอ ก็คิดแต่คุณไอ้รักนู่นบ้านแต่เราจะยังคูณจะนะทำปล่อยย่างเราเอาหมอ
นี่มาเบอร์ดันละอวยอะไรเพื่อน อวยเพื่อนเลย
เรื่องนี้มันเรา
บ้าน เยยบ้านบางบ้าน
ลูกจะทา
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมแอดมินจะได้มา มีกำลังใจนะคะ มาถ่ายคลิปนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าจะห่างหายกันไปเยอะนะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะท่านผู้ชม ฝากติดตามฝากให้กำลังใจกับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ แอดมินก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจกับแอดมินเสมอมานะคะแอดมินก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ